สวัสดีครับ พบกับช่อง MaNekoHobby กันนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาเปิดกล่องรีวิว ตัวอะไรนั้นยังไม่พูดนะครับ แต่ก็วางอยู่ข้างหน้านี้แล้วนะครับ เป็นกล่องสีน้ำตาลนะครับ หลายท่านน่ะก็อาจจะเคยเห็นกล่องงานแบบนี้มาบ้างแล้วนะครับ อยากจะบอกว่าพวกงานกล่องสีน้ำตาลพวกนี้เนี่ยก็คือเวลาที่เราสั่งของที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้กล่องอันนี้เป็นการส่งนะครับ เพราะนั้นมันก็มีความหมายสำหรับคนที่เก็บสะสมนะครับ มีความหมายอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นกล่องใช้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องนะฮะไม่ต้องทิ้งนะครับ ก็เก็บไว้มันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับ ทีนี้เรามาดูข้างๆกล่องกันนะครับ ตรงนี้จะมีเขียนไว้ว่า Metal Build นะครับ แล้วก็ Tamashii Web นะครับ ก็จะเป็นงานพวกที่ Pre-order ในเว็บ Tamashii หรือ P Bandai นั่นเองนะครับ ด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็จะมีเขียน Gundam Exia Repair ร่าง 4 ครับ แล้วก็ตรงข้างล่างนะครับ จะมีเขียนว่า Tamashii แล้วก็ Bandai นะครับ ก็คือ เป็นงานของ Tamashii แต่ Bandai เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ ก็คือร่วมมือกันนั่นแหละนะครับ ด้านหลังนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีบาร์โค้ดแล้วก็มีเขียนตรงนี้นะครับว่า Metal Build Gundam Exia Repair ร่าง 4 อันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันสดๆกันเลยนะครับ คัตเตอร์พร้อม ถอยออกจากกล่องน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็เห็นเป็นรูป box art นะครับ แล้วก็ดีไซน์ของตัวหุ่นนะฮะ ด้านบนก็ยังคงเดิมนะครับ โลโก้ของ Metal Build นะครับ ตัวหุ่นอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีเขียนชื่อไว้เลยว่า Gundam Exia Repair 4 นะครับ Number GN 001 RE เลข 4 โรมันนะครับ code name ของตัวหุ่นก็ Gundam Exia Repair 4 นะครับ หน่วยงานของ Celestial Beam นะครับความสูง 18 เมตร.3 นะครับ แล้วก็น้ำหนัก 59.3 ตันนะครับ pilot คือ Graham เอเคอร์ ใครคือ Graham นะครับ นี่ครับ Graham นะฮะ พระเอกของซีรีส์ เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ คู่ปรับของตัวเอกนะครับ มาตั้งแต่ซีซั่น1 ตอนที่ 1 เลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมก็ชอบตัวละครตัวนี้นะครับ ผมว่าอีโก้มันโคตรสูงเลยนะครับ แล้วก็ ด้านขวาตรงนี้นะครับ จะเขียนไว้ว่า GrahamGundam ก็คือมันจะไม่ยอมใช้ชื่อ Exia หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ เพราะมึงต้องเป็นชื่อ GrahamGundam นะครับ ถ้าใครเคยเล่นพวกเกม SD Gundam นะครับ ถ้าให้มันขับไอตัวเนี้ยไอ Graham ให้มันขับพวก กันดั้มแล้วก็ใช้ท่ามันจะมีชื่อแปลกๆนะครับมันจะเป็นชื่อท่าของมันเนี่ยแหละนะครับโดยเฉพาะ God Gundam นะครับแล้วก็ใช้ท่า finger อะไรเนี่ยนะครับท่าไม้ตายนะฮะลองดูนะครับอันนี้นอกเรื่องโอเคนะครับ ถัดมานะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเขียนไว้ว่า Tamashii Web นะครับก็คือเป็นสินค้า Limited P Bandai นั่นเองนะครับก็คือ หมดแล้วหมดเลยนะฮะ ด้านล่างตรงนี้ก็ Gundam Double O นะครับอยู่ในซีรีส์ของ Double O ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของ Tamashii และ Bandai แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีเขียนไว้ว่าเป็นMade in China นะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า บริษัทของ Bandai ลงผลิตอยู่ที่ China นะครับแต่ก็ คนดีไซน์ก็คือทีมงานของญี่ปุ่นนะฮะโอเคอันนี้คือคร่าวๆของ box art นะครับด้านหน้าด้านข้างๆก็จะไม่มีอะไรนะครับนี่นะด้านข้างไม่มีอะไรนะฮะแค่โลโก้ ของมันนะฮะ มาดูด้านหลังของ box art กันนะฮะตัวนี้นะครับก็จะมีดีไซน์ของตัวหุ่นแล้วก็ภาพ action ตัวอย่างคร่าวๆนะครับด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับจะมีภาษาญี่ปุ่นเขียนไว้อยู่นะครับผมก็พออ่านได้บ้างนะฮะ運命で結ばれた新しいなエクシアนะครับตรงคำว่า Exia เนี่ยมันมีวงเล็บไว้ก็คือ กันดั้ม Graham นะครับก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่า Graham มันไม่อยากใช้ชื่อ Exia หรือเปล่าอันนี้ผมมโนเอานะฮะโอเคนะครับความหมายก็ประมาณว่าผูกโชคชะตาไว้กับ GundamExia ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ เรามาดูตรงดีไซน์หุ่นกันนะฮะตรงนี้เนี่ยคล้ายๆของโอไลเซอร์ ที่โอไลเซอร์ที่ Double O ใช้ไว้นะครับแล้วก็ติดดาบเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นพวกภาพตัวอย่างนะครับว่าเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเขียนที่มาที่ไปของ ExiaRepair 4 นะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมก็พอแปลได้บ้างนิดนึงนะครับก็หลังจากเหตุการณ์สู้กับพวกเอลนะครับในช่วงเหตุการณ์The Movie นะครับ Celestial Beam เนี่ยก็เอา Exia เนี่ยมาซ่อมใหม่นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้เป็น GN เทียมนะฮะ GN ไดที่ว่าเป็น ของเทียมนะครับเพราะว่า GN ไดตัวหลักเนี่ย ควอต้าถือไว้อยู่2ลูกนะครับแล้วก็เซซึนั้นเนี่ยก็บินวาร์ปไปเลยนะฮะ ต่อมานะครับก็ยังสามารถใช้โหมดทำซ้ำได้นะฮะแล้วก็ใช้เทคโนโลยี ในการสร้างกันดั้มตัวนี้ประมาณว่าเอารุ่นที่6กับรุ่นที่4เนี่ยผสมกันนะครับเพื่อให้มันใช้งานได้สูงสุดนะประมาณนี้นะ ต่อมานะครับนักบินก็คือ Graham นะฮะนักบินเป็น Graham นะรอดจากเหตุการณ์ที่ตัวเองเสียสละนะครับแต่ก็ตัวเองเนี่ยก็ผสมร่างกับเอลไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ต่อมาก็ เขาบอกว่า Graham เนี่ยพอผสมกับเอลปุ๊บเนี่ยความสามารถของเขาเนี่ยก็ดีดพุ่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยประมาณนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยเขาก็เขียนประมาณว่า ในฐานะที่เขาเคยเป็นมิสเตอร์บูชิโดะนะครับก็คือช่วงซีซั่น2นะครับก็เขาเรียกว่าอะไรมีแบบ สายเลือดนักรบอ่ะนะครับแล้วก็เขาก็ถนัดดาบนะครับใช้ดาบแล้วก็รู้สึกจะเป็นมือซ้ายด้วยนี่นะครับอันนี้ก็คือเขียนคร่าวๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะบอกว่าในแพ็กเกจนี้เนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับ ต่อมานะครับก็ด้านซ้ายตรงนี้นะฮะก็จะบอกพวก staff ที่เป็นคนดีไซน์อันนี้นะฮะ Metal Build นะครับกำหนดอายุไว้ 15 ปีขึ้นไปนะครับโอเค น่าจะหมดแล้วนะอันนี้คือเรื่องของรายละเอียดของ box art นะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยไอ้ Gundam Exia Repair 4 ตัวนี้เนี่ยมันมาช่วงไหนนะครับ ก็คือเมื่อ 2017-18 นะครับเพิ่งครบรอบงาน 10 ปีของ Gundam 00 ครับ ทางค่ายก็เลยนำหุ่นตัวนี้เข้ามานะครับ ExiaRepair 4 โดยมีนักบินเป็น Graham นี่สุดหล่อของเรานะฮะเพราะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับ Graham โคตรดีใจเลยหนึ่งในนั้นคือผมนะฮะที่เห็นเขากลับมาอีกครั้งแล้วก็เป็นนักบินกันดั้มไมสตาร์นะครับ ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่เห็นมีข่าวเพิ่มเติมอะไรเลยนะฮะเพราะช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีที่มีนะครับครบรอบ10 ปีมีอะไรนะ มีเป็นละครเวทีนะครับละครเวที แล้วก็รู้สึกตอนนี้จะมีซีซั่น2ด้วยหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าข่าวมันก็เงียบไปเลยแต่ส่วนตัวเนี่ยอยากให้ทำภาคต่อก็ดีครับนะทำเป็นตอนสั้นๆหรืออะไรก็ได้นะ ขอให้ทำเหอะนะครับจะดูนะไม่ว่าจะทำเป็น the movie หรือตอนสั้นหรือจะเป็นซีซั่นอะไรมาทำเหอะนะฮะอยากดูเต็มที่แล้วนะครับเพราะคิดถึงมากนะครับของแก๊งนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันนะฮะ แกะออกจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับชุดนี้นะฮะถือว่าของมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับกล่องบางนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันนี่ หน้าแรกนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดว่าในชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับมีตัวหุ่นนะครับ GN เทียมแล้วก็ กระโปรงหลังนะครับที่ยึดกับฐานนะครับแล้วก็ตัวฐานนะครับดาบหรืออาวุธนะครับมี 1 2 3 4 5 6 7 อันนะฮะโอเค7ดาบนะครับมือมีกี่คู่1 2 3 4 5 5 คู่นะครับแล้วก็ถัดมา ก็จะเป็นวิธีติดตั้งของตัวหุ่นนะครับพวก part ต่างๆนะฮะนี่ ด้านหลัง ก็เช่นกันนะฮะต่อเนื่องนะฮะ วิธีติดดาบนะครับแล้วก็ติดตั้งกับตัว display นะฮะที่ฐานโอเคหมดแล้วนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู part กันนะครับ part แรกนะครับนี่ฮะพวกอาวุธนะฮะเดี๋ยวเราแกะออกมาเลย เรามาดู part อาวุธกันนะฮะนี่นะครับดาบยาวอันแรกก่อนเลยนี่นะฮะ ค่อนข้างที่จะยาวอยู่นะประมาณสัก10 เซนได้นะ10 กว่าเซนได้ แล้วก็ถัดมานะครับก็แบบคู่อันนี้ก็ยาวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะนี่ เป็น clear ใสสีเขียวนะครับ สีเขียวเหมือนว่านหางจระเข้นะ อันนี้ก็แบบสั้นลงนะฮะ แล้วก็แบบสั้นอีกแบบหนึ่งนะฮะ นี่ ถัดมาเรามาดูมือกันนะครับนี่นะฮะมือซ้ายกับมือขวาเนี่ยของตัวหุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับมือซ้ายเนี่ยมันคล้ายๆเป็นร่างผสมของเอลไปนะฮะนี่นะฮะมันจะมีคล้ายๆมีเป็นเล็บออกมานี่ นะฮะมือซ้ายนี่นะครับส่วนมือขวาก็จะเป็นตัวแบบปกตินะฮะ ถัดมาอันนี้ก็จะแบบเป็นแบบจับเอียงๆนะฮะจับเอียงๆ ถัดมาอีกอันนี้จับแบบตรงนะฮะ แล้วก็แบมือนี่นะฮะอันนี้จะเห็นเล็บยาวเนี่ยฮะเห็นชัดเจนฮะเป็นเล็บ แล้วก็อันนี้นะครับ GN เทียมนะฮะ ต่อมานะครับอันนี้กระโปรงหลังนะฮะ คล้ายๆของ Repair 3 เนอะสี ฟ้าใหญ่อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ฐานนี่นะฮะก็ยังเขียนไว้อยู่นะครับ Graham Gundam ก็คือกูจะไม่ใช้ชื่อ Exia หรือเปล่าอันนี้มโนไปก่อนเลยนะฮะ หวังว่าจะมีแอนิเมชันให้เราดูเร็วๆนี้นะครับและสุดท้ายนะครับกล่องโฟมอันนี้นะนี่นะฮะอันนี้คือตัวหุ่นนะยังไม่ได้แกะนะเดี๋ยวเรามาแกะดูไปพร้อมกันเลย ก็จะมี การกระแทกไว้อีกระดับหนึ่งนะฮะ ถอดออกมา ถอด แล้วก็ ตัวหุ่น โอเค backpack ติดมาเลยนะฮะนี่ โอ้มีน้ำหนักอยู่นะครับ หนักอยู่ฮะ โอเคยืนได้เองเลยนะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งโอเค part อีกชุดหนึ่งนะครับก็ไว้ติดที่ฐานนะฮะนี่นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็นำตัวหุ่นออกจากกล่องหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พวก part ต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราเอาพวก part หรืออาวุธเนี่ยมาติดตั้งที่ตัวหุ่นกันนะครับเริ่มจากด้านหลังนะฮะก็นี่ อันนี้นะครับ GN เทียมนะฮะโอเคเราจะมาติดตั้งมัน ถัดมาอันนี้กระโปรงหลังนะครับ ก็น่าจะติดเข้าไปได้เลย ถัดมานะครับเดี๋ยวเราเอาพวกอาวุธมาติดตั้งที่ตัวหุ่นกันฮะอันนี้นะครับ GN Payonet นะฮะมาติดตั้งที่ช่วงเอวของมันนะฮะ โอเค อันแรกไปแล้วนะอันที่สองนะครับ นี่นะฮะสองอันนะครับ อาวุธถัดมานะครับ Battle Sword นะฮะเดี๋ยวเราเอามาติดที่โล่นะฮะอันนี้ คล้ายๆกับควอต้าเนอะ โอเคติดด้านข้างคงไม่ยากอะไร ถัดมานะครับ GN Battle Blade นะฮะอันนี้นะครับอีก2อันนะมาติดที่ ตรงนี้ สไลด์ขึ้นใช่ปะโอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง และสุดท้ายนะครับอันนี้นะฮะอันดาบยาวตรงนี้นะครับ GN Tachi นะฮะก็เอามาติดที่ตรงกลางนะครับคล้ายๆเป็นพวกดาบซามูไรไปเลยนะฮะ นี่ฮะสไลด์ลงมาได้เลยโอเคครบแล้วฮะ7ดาบ ตรงไดของมันนะฮะเราสามารถหมุนได้นี่นะฮะให้เป็นเอียงๆนะครับกลายเป็นพวกดาบนักรบดาบซามูไรไปเลยนี่ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับการติดตั้งอาวุธ7ดาบของตัว ExiaRepair 4 หรือ Graham Gundam นะฮะก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมขอตัดจบไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งนะครับรีวิวตัวหุ่นโดยเฉพาะเลยนะฮะ ก็หากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็สามารถพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับก็ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย